สวัสดีตอนเย็นครับผม เย็นนี้ผมจะให้ดูผักสมรมนะฮะ บนค้างต้นมะขาม นะฮะผมปลูกไว้เยอะมากอะไรขึ้นได้ก็ปล่อยให้ขึ้นนะฮะ มีถั่วค้างนะฮะ มีผักตำลึงมีบวบหอมมีผักสลิดหรือว่าดอกขจร นะฮะ มีมะระขี้นก นะครับนะฮะ ให้เธอขึ้นบนรั้วต้นมะขามนะฮะ นะครับรกๆแต่ว่าผมว่ามันก็สวยดีมันก็เป็นศิลปะของความ ความรกความเขียวนะ ชอบตรงสีเขียวครับผมนะฮะ ด้านล่างก็เอาขี้ไก่หลายกระสอบเลยเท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 กองไว้นะฮะใต้โคนมะขาม แล้วก็เอาเมล็ดผักจิ้ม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 ไว้ นะ อะไรขึ้นได้ก็ปล่อยให้ขึ้นอะไรขึ้นไม่ได้ก็ปล่อยให้เธอไปตามธรรมชาติครับผมนะ อันนี้ก็คือแปลงผักสมรมริมรั้วบ้านครับผมสวัสดีครับ